คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะคะ คงจะทราบดีว่ากวาวเครือขาวนั้นช่วยทำให้หน้าอกของเราเนี่ยตึงกระชับ แต่ว่าทราบไหมคะว่ายังมีสรรพคุณอื่น ๆ อีกมากมายเลยนะคะในกวาวเครือขาว ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่สกัดมาจากกวาวเครือขาวเข้มข้น 100% เลยนะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญในรายการของเราค่ะ วันนี้มีสาวสวยมาถึง 2 ท่านด้วยกันค่ะ ขอต้อนรับคุณทัพกันคุณยศยิ่งเจ้าของผลิตภัณฑ์ Natural Herb Perfect by TO ที่มาพร้อมกับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ คุณสิรินดามุกดาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห มาวันนี้มาสองสาว สวยแบบออร่าเปล่งปลั่งกันมาก เมื่อตอนต้นขวัญพูดถึงกวาวเครือขาวค่ะพี่โอคะ
ค่ะ
กวาวเครือขาวเนี่ยหลาย ๆ คนเนี่ยรู้จักกันดีเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมความมั่นใจของเพศหญิง
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องหน้าอกหน้าใจต่างๆจริง
ค่ะ
ๆ แล้วมีประโยชน์อื่น ๆ อีกไหมคะ
นอกจากจะเพิ่มขนาดทรงอกให้เต่งตึงกระชับขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ ก็ทำให้ผิวพรรณเนี่ยชุ่มชื้น ผิวขาวใสดังมีออร่า ช่วยลดสิวลดฝ้าลดกระ
อืม
เป็นยาอายุวัฒนะชะลอความแก่
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ช่วยในด้านของเส้นผมที่สวยงามบำรุงสมอง บำรุงกระดูก แล้วก็ทำให้บำรุงโลหิตให้ประจำเดือนมาปกติไม่ปวดประจำเดือนเยอะค่ะ
โอ้ โห สมุนไพรของตัวเขาเรียกว่าประโยชน์ของสมุนไพรตัวนี้นี่เยอะแยะมากตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าภายในสู่ภายนอกเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนคะพี่โอเห็นข้างหน้านี่มีอยู่เยอะแยะมากมายเลย
อ๋อเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวอกสวยผิวใสของ Natural Herb Perfect by VTO นะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นตัวกวาวเครือขาวค่ะ ค่ะ
ค่ะ ที่สำคัญเขาบอกว่ามันมีส่วนประกอบที่เรียกว่าเป็นสมุนไพร 100% ที่ไม่เป็นโทษหรือว่าไม่เป็นพิษต่อร่างกายเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเมื่อพลิกดูคุณผู้ชมคะเห็นทะเบียนยานี่เป็นยาสามัญประจำบ้าน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถหยิบทานได้นะคะปลอดภัย
ค่ะ
100% ไม่ต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของคุณหมอ นอกจากวันนี้ที่ขวัญได้มีโอกาสคุยกับพี่โอเห็นบอกว่าพาน้องสาวคนสวย คนที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
มาแบ่งปันถึงประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยใช่ไหมคะคุณฝ้าย
ค่ะ
คุณฝ้ายรู้จักกับผลิตภัณฑ์ของตัว Natural Herb Perfect นี้ได้ยังไงคะ
ก็จากการแนะนำของพี่โอนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนนั้นปัญหาที่ได้รับอยู่มีอะไรบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของทรวงอก
ก็ ผิวของทรวงอกเนี่ยนะคะ บางทีก็แบบตามอายุก็จะหย่อนคล้อยไปบ้าง แล้วก็ไม่เต่งตึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่พอได้ทานแล้วก็รู้สึกว่าตึงกระชับแล้วก็ แน่ใหญ่ขึ้นด้วย
โอ้โหแบบฟังดูแล้วตื่นเต้นจังเลยค่ะ ที่บอกว่าเห็นผลนะตึงกระชับแล้วก็ไซส์เปลี่ยนไปเนี่ยค่ะ เห็นผลภายในระยะเวลานานแค่ไหนคะ
ทานได้ประมาณเริ่มทานก็เริ่มจะเห็นผลแล้วนะคะ ตั้งแต่อาทิตย์แรกละ
อาทิตย์แรกเห็นความเปลี่ยนแปลงเลย
ใช่ค่ะ
คือมันจะลักษณะความรู้สึกมันจะเป็นยังไง
ก็จะรู้สึกเต่งตึงอะไรนี้เลยอะค่ะเนี่ยค่ะ ในเรื่องของผิวพรรณก็เหมือนกันค่ะ
เห็นบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบภายในด้วย เวลามีประจำเดือนคือจะปวดท้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้พอทานไปแล้วนี่อาการเป็นยังไงคะ
ก็คือไม่มีอาการปวดท้องแล้วก็ประจำเดือนมาตามปกติ หมายถึงว่าเลือดลมอ่ะดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะตัวนี้นี่พี่โอมีความคิดเห็นว่ายังไงคะทุกๆคนที่ใช้เนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวเหมือนน้องฝ้ายหรือเปล่า
ค่ะแน่นอนค่ะบอกเป็นเสียงเดียวกันแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาขาวขึ้นนะคะขาวขึ้นเยอะมากแล้วก็ สิวไม่มีละเมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นสิวมากนะคะสิวจะมีนิดๆแต่ที่สำคัญเนี่ยจะเป็นกระมากผิวจะแห้งไงคะพอคนเราผิวแห้งผิวไม่ชุ่มชื้นน่ะผิวไม่ใสแบบออร่าก็จะเป็นกระได้ง่ายแต่ตอนเนี้ยกระน้องเขาไม่มีละ
ค่ะ ค่ะ
จางลงโดยไม่ต้องเลเซอร์เลยเงี้ยผิวชุ่มชื้นขึ้นขาวขึ้นแล้วก็ไม่มีกระเนี่ยค่ะ
โอ้ โห ค่ะ คุ้มมากเลยค่ะทานครั้งเดียวนะคะแค่วันละครั้ง
ค่ะ ค่ะ
เห็นความแตกต่างตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าคุณผู้ชมค่ะขวัญมองดูคุณฝ้ายแล้วเห็นว่าผมเนี่ยเป็นเงานะเป็นเงาเป็นประกายแล้วก็ใบหน้านี่มีออร่าผิวพรรณนี่เปล่งปลั่งที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะบึมบึมนะ
ค่ะ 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 บึมๆค่ะ
บึมมากเลยเขาบอกว่าวิธีการทานเนี่ยเขาบอกทานครั้งเดียวนี่คือครั้งหนึ่งกี่เม็ดทานตอนไหนบ้างยังไงบ้างคะพี่โอ
<laughs> วันละ1ครั้งนะคะก่อนนอนเท่านั้นนะคะทานครั้งละ3เม็ดค่ะ
แค่ 3เม็ดเท่านั้นแต่ว่าให้ทานต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพียงแค่1อาทิตย์ก็เห็นความแตกต่างอย่างคุณฝ้ายแล้ว
ค่ะ
ค่ะที่บอกว่าหลายๆคนเนี่ยกลัวว่าเอ๊ะมันจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าเพราะว่าบางคนนะคะเคยทานแล้วมันรู้สึกว่าแบบบางทีมันมีปัญหานะเอฟเฟกต์ต่างๆก็มากมายก่ายกองแล้วแต่แต่ละคนที่ร่างกายจะตอบรับอาการตัวนี้มีอะไรข้างเคียงบ้างไหมคะ
อา
ก็ผลข้างเคียงนี่ไม่มีเลยอะค่ะ
ค่ะแล้วก็ง่ายมากเห็นบอกว่าภายใน1เดือนเนี่ยเปลี่ยนไซส์ขนาดของชุดชั้นในด้วยใช่ไหมอันนี้
ง่ายมาก
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็คือเปลี่ยนครับเปลี่ยนขนาดอะไรเงี้ยค่ะคือตัวเดิมๆมันจะใส่ไม่ได้ค่ะ
โอ้โหไม่ใช่อ้วนขึ้นนะมันอึมขึ้น
ใช
รอบ่ตัวเท่าเดิมแต่ว่าคัพหรือว่าไซส์นี่คือเปลี่ยนไปโอ้โหแหม
แต่ปกติไม่เคยแบบมีผลข้างเคียงเลยนะคะเท่าที่ทำมาเนี่ยก็คือ5-6เดือนเนี่ยลูกค้าจะบอกเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยว่า ทานแล้วเต่งตึงขึ้นเห็นผลชัดเจนบางคนเนี่ยทานได้2-3วันก็รู้สึกได้เองว่าเต่งตึงขึ้นไม่มีผลข้างเคียงเลยค่ะแทบจะ
โอ้โห ค่ะ
ไม่มีเลยว่าได้ด้วยซ้ำ
แต่ว่าขวัญนึกถึงประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับคนที่เห็นบอกว่ามันช่วยเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิงอย่างคนที่วัยใกล้หมดประจำเดือนหรือว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิงน้อยเกินไปเพราะบางคนเนี่ยประจำเดือนมาขาดขาดหยุดหยุดขาดขาดหยุดหยุดมามาหายหายอย่างเงี้ยนะคะสามารถช่วยได้ไหมคะ
ค่ะ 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 ได้มากเลยค่ะสำคัญมากที่สุดเลยเพราะว่าฮอร์โมนในเพศหญิงเนี่ยเริ่มถดถอยละเริ่มเสื่อมละตัวกวาวเครือขาวเนี่ยที่มีสารเอสโตรเจนคล้ายๆสารฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยเข้าไปทดแทนเลยค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเรื่องระบบภายในต่างๆเนี่ยคือทานแล้วก็จะดีเพราะว่ามันเป็นการบำรุงร่างกาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทานไปเยอะๆมันจะตกค้างหรือว่ามันจะมีพิษต่อร่างกายอะไรไงบ้างไหมคะพี่โอ๊ค
ไม่ตกค้างไม่มีพิษในร่างกายเลยค่ะเพราะว่าทานไปปุ๊บก็ได้ใช้เลย
มันก็คือสมุนไพรที่พอร่างกายเราย่อยไปแล้วเนี่ยมันก็จะใช้บำรุงเลยเพราะว่าขึ้นชื่อว่าสมุนไพรหลายๆคนก็คงจะรู้ว่ามันไม่มีผลข้างเคียงยิ่งของเราเนี่ยได้รับการตีตราเป็นยาสามัญประจำบ้านยิ่งมั่นใจได้อีก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะโอ้โหแล้วถ้าเกิดทานแล้วอย่างสมมติอย่างเคสของคุณฝ้าย ทานแล้วแบบมันบึ้มได้ใจแล้วอะค่ะพี่หยุดได้ไหมมันจะแฟบลงเหมือนลูกโป่งไหมคะ
หยุดได้ค่ะ ของเราไม่ใช่ว่าหยุดทานแล้วจะกลับมาเหลือน้อยลงไม่มีนะคะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยทุกท่านเนี่ยก็จะบอกว่าทานไปเหมือนอาหารเสริม เหมือนทานผลไม้ผักผลไม้บำรุงไปเราอยากให้สวยคงไว้เหมือนชะลอ
อืม อืม
อายุต้านอนุมูลอิสระ อยากให้เป็นสาวพันปีอะไรประมาณนี้ก็ทานไปเรื่อยๆได้ค่ะ
ค่ะ เออ เนาะเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องทรวงอกอย่างเดียวอ๋อเป็นขวัญขวัญก็ไม่หยุดทานนะ
ใช่ ค่ะ
ถ้าทานแล้วสวยคุณฝ้ายหยุดทานหรือเปล่าคะ
ยังไม่หยุดค่ะ
ยังไม่หยุดยังอยากสวยกว่านี้มากขึ้นไปอีกแล้วรู้สึกเห็นบอกว่าดูเด็กลงด้วยใช่ไหมคะพอทานตรงนี้พวกริ้วรอยต่างๆช่วยได้ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ช่วยได้เลยค่ะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
อืม
ริ้วรอยเนี่ยมันจะเป็นมาจากผิวพรรณภายนอกนะคะ แต่เราใช้ครีมรอบดวงตาอะไรเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยเยอะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ถ้าเราทานตัวเนี้ย
ค่ะ
มันไปเพิ่มคอลลาเจนให้แก่ผิวเนี่ยมันจะเต่งตึงขึ้นเองได้เลยค่ะ
อืม
เราจะรู้สึกได้เองเลยค่ะ
ค่ะพวกครีมต่างๆก็คือช่วยที่ปลายเหตุมันแก้ที่ปลายเหตุแต่ตรงนี้คือช่วยตั้งแต่ระบบภายในฮอร์โมนต่างๆโอ้โหพี่โอคะเห็นบอกมาว่ามาวันนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าที่ให้การตอบรับผลิตภัณฑ์ของพี่โอเป็นอย่างดีด้วยใช่ไหมคะเป็นโปรโมชั่นอะไรคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สวยจากภายในเงี้ยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นโปรโมชั่นของตัวกวาวเครือขาวนะคะ วันนี้ 20 สายแรกนะคะ ซื้อ 2 แถม 1 ค่ะ
ซื้อ2แถม1
ค่ะ
ปกติ1กล่องนี่ทานได้นานแค่ไหนคะ
ประมาณ 1 เดือนค่ะ
1เดือนราคาเท่าไหร่กล่องหนึ่ง
ค่ะ ต่อกล่องเนี่ยราคาอยู่ที่ 690 บาทค่ะ
แต่ว่าวันนี้พิเศษ20สายแรกนะคะซื้อ2แถม1 3 กล่องเอาไปทานได้เลยเต็มที่
ค่ะ ค่ะ
2อาทิตย์เห็นผล
3 วันก็รู้สึกได้แล้วค่ะ
3 วันก็รู้สึกแล้วแหม่ขวัญบอกเวลานานไปหน่อยนะคะเอาล่ะใครที่สนใจจะรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรคะ
3วันก็รู้สึกแล้ว <chuckles> ค่ะ 081 นะคะ 1121892-5 ค่ะ
ค่ะซึ่งเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ก็คือสามารถที่จะโทรไปรับสิทธิ์หรือว่าโทรไปขอคำปรึกษาแนะนำหรือใครที่สนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็สามารถโทรไปสอบถามได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะใช่ค่ะ
แหมท้ายนี้ค่ะพี่โอคะมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ทางบ้านบ้างไหมคะ
ก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะดูแลตัวเองด้วยสมุนไพรไทยเรา โดยที่ไม่ต้องไปตามเทรนด์หรือตามแฟชั่นที่ไปฉีดผิวหรือว่าอะไรที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้นะคะ ทานสมุนไพรเราช่วยที่ต้นเหตุสวยจากภายในนะคะ
มาฟังเสียงของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์กันบ้างดีกว่านะคะคุณฝ้ายมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมบ้างไหมคะ
ค่ะท่านผู้ชมที่มีปัญหาในเรื่องของขนาดของทรวงอกแล้วก็ผิวพรรณนะคะก็ตัวยาสมุนไพรเนี่ยไม่มีผลข้างเคียงค่ะน่าจะลองไปใช้นะคะ
ค่ะวันนี้ก็ฝากเอาไว้สำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะซื้อ2แถม1ค่ะ690 บาทแต่ว่าถ้าเกิดซื้อ2ก็คือ1,000 กว่าบาทแต่สามารถทานได้เกือบ3เดือนเลยทีเดียวนะคะใครที่สนใจโทรมารับสิทธิ์20
ค่ะ
สายแรกที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณสาวสวยทั้งสองท่านทั้งพี่โอแล้วก็คุณฝ้ายนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ